สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ กลับมาศึกษาเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ โดยในคลิปนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบจะปะทะกับท่านอาจารย์หนูเทพนะครับ ถือว่าเป็นสองสุดยอดเซียนของประเทศไทยในยุคปัจจุบันนะครับได้มาปะทะกันนะครับผม เกมจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเปิดหมากก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์หนูเทพพัฒนาโคนขึ้นฉอชิง7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นงอ2อาจารย์หนูเทพพัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นชอ อาจารย์หนูเทพพัฒนาม้าขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิง4อาจารย์หนูเทพปูเบี้ยชอช้าง5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอจาน4อาจารย์หนูเทพ เดินเบี้ยคอ5อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอไข่4อาจารย์หนูเทพเดินเบี้ยงองู5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอชิง3อาจารย์หนูเทพพัฒนาม้าขึ้นคอควาย6อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3อาจารย์หนูเทพลำเลียงเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาผูกเม็ด อาจารย์หนูเทพพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นขอไข่3อาจารย์หนูเทพนำโคนขึ้นชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้น จอจาน2อาจารย์หนูเทพพัฒนาขุนขึ้นงองู7เป็นรูปหมากม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์หนูเทพตอบโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยปีกอินทรี อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่ขอไข่3อาจารย์หนูเทพปูเบี้ยกอ5อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยใน อาจารย์หนูเทพใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่คอ2อาจารย์หนูเทพยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอ1มาขอไข่1โจมตีเบี้ยอาจารย์หนูเทพนำเรือมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยสูงจอ5อาจารย์หนูเทพเลือกถอยโคนมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยงอ4ไล่เม็ดอาจารย์หนูเทพถอยเม็ดมางอ6อาจารย์นกกระจิบเตรียมซ้อนเรือ อาจารย์หนูเทพนำโคนขึ้นขอไข่6ผูกเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือครับ อาจารย์หนูเทพนำเรือที่ยอ8มาคอ8อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเม็ดหงาย อาจารย์หนูเทพใช้ขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจเดินเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอ4ยอมเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ อาจารย์หนูเทพกินตัดเบี้ยในไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์หนูเทพปูเบี้ยจอ5ไล่เม็ดครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยเม็ดลงไปจอ3อาจารย์หนูเทพลอยเบี้ยริมให้กินฟรีครับผม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูก อาจารย์หนูเทพกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์หนูเทพนำเรือไปที่ชอช้าง8อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองที่ยอ1อาจารย์หนูเทพลำเลียงโคนขึ้นชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ขอไข่2ลงไปขอไข่1อาจารย์หนูเทพนำขุนลงมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ขอ1มาชอช้าง1อาจารย์หนูเทพดึงโคนมาที่คอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นมาที่ยอ4อาจารย์หนูเทพนำเรือที่ขอ8มาชอชิง8อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่1โจมตีเบี้ย อาจารย์หนูเทพรอบคอบไว้ก่อนครับนำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาชอช้าง1อาจารย์หนูเทพนำโคนขึ้นงองู6อาจารย์นกกระจิบนำขุน มาที่ชอชิง2อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นจอจาน6อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ขอ1มากดขุน อาจารย์หนูเทพนำเรือที่ขอไข่8มากดขุนของอาจารย์นกกระจิบกลับครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ขอ1โจมตีเบี้ยของอาจารย์หนูเทพอาจารย์หนูเทพนำเรือมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอช้าง1มาจอ1กดขุนครับ อาจารย์หนูเทพถอยขุนลงมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ยอ1อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นไปใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้าง1อาจารย์หนูเทพนำเรือออกคลองครับ มีแผนจะส่งเบี้ยไปไล่ม้าครับผมแล้วโคนของอาจารย์นกกระจิบจะขาด อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปผูก จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพได้โอกาสบุกครับผมนำเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบ ถอยม้าลงไปที่จอ1อาจารย์หนูเทพมองเห็นว่า เรือของตนเองนะครับกดต่อเรือของอาจารย์นกกระจิบที่ยอน1ไว้ จึงลอยโคนตัวนี้นะครับบุกขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำม้านะครับขึ้นมาชอช้าง2ยอมเสียเบี้ยครับผม อาจารย์หนูเทพได้กินเบี้ยฟรีนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็น2เบี้ยคว่ำของอาจารย์หนูเทพสู้กับเม็ดของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยโคนไปแลกครับ อาจารย์หนูเทพตัดสินใจกินแลกโคนรุก อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นมากิน อาจารย์หนูเทพนำเรือแลกที่ยอ1อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินต่อ อาจารย์หนูเทพขยายม้าออกไปที่ก5อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ขอไข่1อาจารย์หนูเทพนำม้าไปรุกที่ชอชิง5อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปชอชิง2อาจารย์หนูเทพถอยขุนลงมาที่งอ7เตรียมมาผูกเบี้ยตัวนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับขึ้นมาชอชิง4อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นคอ6จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมาแลกที่จอ3อาจารย์หนูเทพตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดนะครับลงไปกิน อาจารย์หนูเทพนำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาป้องกัน อาจารย์หนูเทพถอยโคนนะครับมาที่จอ7เตรียมขึ้นไปจอ6ชอชิง5นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินโคน อาจารย์หนูเทพถอยขุนมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบดึงเรือนะครับลงไปใหม่ อาจารย์หนูเทพถอยม้ามาที่ขอไข่7อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจเส้นเบี้ยคอ3ขึ้นมาคอ4ครับ เพื่อนำโคนขึ้นมาใช้งานนะครับ อาจารย์หนูเทพใช้เบี้ยขอไข่5นะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ขอไข่1อาจารย์หนูเทพหลบม้าไปที่งอ6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นคอ3อาจารย์หนูเทพนำเรือไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่จอ1อาจารย์หนูเทพลำเลียงโคนขึ้นจอ6อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปฉอชิง1ไล่เรือ อาจารย์หนูเทพนำเรือกดขุนไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ2อาจารย์หนูเทพนำโคนนะครับขึ้นไปชอชิง5อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่คอ2อาจารย์หนูเทพนำโคนบุกขึ้นไปชอช้าง4อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอ2จะแลกเรือนะครับ อาจารย์หนูเทพไม่แลกครับผมเพราะว่าได้เปรียบทางหมากอยู่นะครับนำเรือกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่จอ1อาจารย์หนูเทพนำโคนบุกขึ้นไปชอชิง3ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนถอยไปตั้งรับครับ อาจารย์หนูเทพลำเลียงม้าขึ้นไปชอชิง5เกาะเม็ดไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่ขอไข่1จะถอยโคนลงไปนะครับแล้วก็นำม้าขึ้นที่คอ3อาจารย์หนูเทพนำม้านะครับบุกขึ้นไปชอช้าง3จะใช้โคนรุกฆาตกินเรือครับ อาจารย์นกกระจิบต้องหลบเรือนะครับมาที่ชอช้าง1จับกินม้าอาจารย์หนูเทพนำโคนไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอ1ครับ อาจารย์หนูเทพถอยม้าลงมาชอชิง5เกาะกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปผูกครับ อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาแลก เพื่อจะได้เบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่จอ1ครับผูกเม็ดไว้ อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นไปจอ6 จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบยกม้านะครับขึ้นมาคอ3จังหวะนี้ท่านอาจารย์หนูเทพนะครับ มีสุดยอดแต้มเซียนนะครับผมที่จะได้เปรียบท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับ ถ้าหากท่านเป็นหมากสีดำเป็นท่านอาจารย์หนูเทพในจังหวะนี้ท่านจะบุกโจมตีท่านอาจารย์นกกระจิบอย่างไรดีครับ หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะตั้งใจฝึกคิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูแนวทางการเล่นจากท่านอาจารย์หนูเทพนะครับ อาจารย์หนูเทพนะครับมองเห็นว่า เม็ดของคู่ต่อสู้นะครับผูกโคน ทำอย่างไรให้โคนตัวนี้ขาด เม็ดตัวนี้ทำหน้าที่ผูกเบี้ยด้วยดังนั้นอาจารย์หนูเทพนะครับตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยคว่ำฟรี1ตัวครับ ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากินอาจารย์หนูเทพจะใช้โคนกินโคนรุกคาดกินเรือได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับ แต้มนี้ทำให้ท่านอาจารย์นกกระจิบต้องตัดสินใจใช้โคนกินแลกโคนครับ อาจารย์หนูเทพนำม้าไปรุก หลบม้าก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ขยับขุนหลบไปที่ขอไข่1อาจารย์หนูเทพใช้เบี้ยที่คอ4นะครับเข้าไปกินหงาย อาจารย์นกกระจิบต้องหาเสมอนะครับ ท่านใช้ม้านะครับกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพบุกต่อครับนำเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เม็ดแลกเบี้ยเลยครับ อาจารย์หนูเทพถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองชอครับ อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นไปงอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้าง8อาจารย์หนูเทพนำเบี้ยหงายไปรุกที่คอ2อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอ1อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ยอ1อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นที่งอ2อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่งอ1อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนมาที่คอ3อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่งอ3ครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ขอไข่4อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ขอไข่3อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก5อาจารย์หนูเทพนำม้ามารุกที่คอ6อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก6อาจารย์หนูเทพใช้เรือกินเบี้ยกดกินม้าครับ บังคับอาจารย์นกกระจิบนำขุนไปผูก อาจารย์หนูเทพนำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก6อาจารย์หนูเทพกดใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปผูก อาจารย์หนูเทพนำม้านะครับมารุกที่ง4อาจารย์นกกระจิบขยับขุนลงไปที่ขอไข่4อาจารย์หนูเทพใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก5อาจารย์หนูเทพถอยม้ามาที่จ6ครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก ที่ขอไข่6อาจารย์หนูเทพขยับขุนหลบมาที่ค6อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ค8อาจารย์หนูเทพนำเรือมารุก ที่ขอไข่5ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก6จะถูกม้านะครับมารุกที่ค7เมื่อขุนหลบมาที่ก7จะถูกเรือมารุกจนที่ขอไข่7นะครับ ดังนั้นต้องหลบไปตานี้นะครับ อาจารย์หนูเทพนำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ก3อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ขอไข่3อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ก2อาจารย์หนูเทพนำม้าไปที่ก4ครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบไม่สามารถป้องกันการถูกรุกจนได้นะครับ จึงตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์หนูเทพไปในตานี้ครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบท่านอาจารย์หนูเทพเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้นะครับทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มารับชม เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือและเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปนานๆนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ตั้งใจติดตามรับชมคลิปนี้หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ